بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับเพื่อนครูผู้ปกครองนักเรียนผู้ใหญ่ที่สนใจนะครับกับการเรียนรู้กับการเพิ่มเติมทักษะเรื่องของการอ่านอัลกุรอานนะครับ วันนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ หลังจากที่เราได้ใช้ชีวิตของการปฏิบัติตนนะครับในเดือนรอมฎอน ก็มีหลายคนได้ยินข่าวจากผู้ที่ติดตามในเรื่องของการเรียนชุดฝึกติลาวะตีนะครับก็บอกว่า อยู่ที่บ้าน ก็ได้ฝึกนะครับอยู่ที่บ้านก็ได้เปิดเพจของภาษาอาหรับกับครูมิตรนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ความดีงามทั้งหมดมันจะเกิดขึ้นกับตัวเราเองนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการอ่านอัลกุรอาน เพราะกุรอานจะเป็นเพื่อนเรากุรอานจะเป็นผู้ที่จะช่วยเหลือเราทั้งในขณะที่วิญญาณออกจากร่างแล้วก็ขณะที่เรานั้นจะจากโลกนี้นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งขณะที่เราจะอยู่ในหลุมฝังศพ แล้วก็วันที่เราจะถูกพิพากษาเนี่ยกุรอานที่เราได้เรียนรู้กุรอานที่เราได้อ่านก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือเรานะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้ท่าน พี่น้องครับคุณครูผู้ปกครองนักเรียนครับเราอยู่ในเล่มสองนะครับเล่มสองก็คือดูตรงนี้นะครับ ติลาวะตีก็คือการอ่านของฉันเนี่ยก็คือเราอยู่ในเล่มสอง นะครับในเล่มสองเนี่ยเราทบทวนนิดหนึ่งนะครับก็คือว่า เราได้เรียนสระพยัญชนะภาษาอาหรับมาเนี่ย เราก็จะเรียนสระอะไรครับสระที่หนึ่งสระฟัตฮะก็คือสระอา สระที่สองก็คือกัสรอสระอีสระที่สามดอมมาก็คือสระอู อันนี้ข้างบนที่ขีดเดียวแล้วเราก็มาเรียนอะไรครับฟัตฮะไตสองขีดข้างบนกัสรอไตดอมมาไตก็เป็นเท่าไหร่ครับเป็นหก แล้วเราก็เรียนอะไรชัดดะที่เหมือนไมยมกแล้วก็เรียนสุกูลที่เป็นสสะกด ก็แปดสระ อันนี้แปดสระแล้วเนี่ยมีคำถามนะครับว่า แล้วที่เราเรียนมาเล่มหนึ่งเราไม่ได้สะกดสระเช่นอลิฟเราอ้าเลยบาเราบี้เลยตาเราตู้เลยสมมตินะ เป็นอบิตู้เนี่ยสมมติ เวลาเป็นสามสระรวมกันอย่างนี้ปุ๊บดอรอบาดูรีบา สามสระเลยเวลาเป็นสามสระเลยเนี่ย ถ้าท่านไม่รีบนะ ถ้าเป็นเด็กเล็กเนี่ยผมแนะนำก็คือว่าให้ท่านย้อนกลับไปเรียนหน้าหนึ่งใหม่ แล้วเราก็อะไรครับเรียนเล่มหนึ่งใหม่สอนพร้อมสะกด เป็นอะไรครับอลิฟฟัตฮะ อลิฟกัสรออีอลิฟดอมมาอูอลิฟฟัตฮะไตอันอลิฟกัสรอไตอินอลิฟดอมมาไตอุน ถ้าเป็นเด็กเพื่อที่เขาจะได้รู้จักสระนะครับและอ่านออกถูกนะครับแปดสระเราเรียนจบไปแล้ววันนี้เราจะมาอยู่ในสระที่บอกว่า สระเสียงยาว ภาษาอาหรับมีสระเสียงยาวไหม สระเสียงยาวก็คือว่าจากที่เป็นอะไรครับออ่างมีฟัตฮะมีสระอะก็เป็นอะไรครับออะอะใช่ไหมครับออีอิออุอุก็เป็นอะอีอุแต่เวลาเป็นภาษาอาหรับกันว่าอาอีอุ คราวนี้ทำยังไงจะให้อ่านยาวให้เป็นสระอานะครับเวลาเป็นสระอาดูอย่างนี้ครับ สระอาก็คือเอาอักษรอะไรมาอาลีฟ สระอีเอาอะไรมาครับตัวยา สระอูเอาอะไรมาครับตัววาว ฉะนั้นภาษาอาหรับก็คือมันไม่ได้มีสระอย่างเดียวที่จะเป็นสระ แต่จะมีการนำพยัญชนะ ที่เป็นพยัญชนะอักษรอาลีฟอักษรยาแล้วก็อักษรอะไรครับอักษรวาวมาเป็นตัวสระอะไรครับสระอาสระอีสระอู อ้าววิธีเรียนเรียนยังไงท่านก็คือจำอะไรครับ จำจากตัวอะไรครับ ฮัมซะคือตัวอะไรออ่าง นะเราไปพร้อมๆกันฮัมซะคือตัวออ่างออ่างมีสระข้างบนอ่านว่าอะ ฉะนั้นเวลาอะเรามีอลิฟมาอยู่ข้างหลังจากอะก็เปลี่ยนจากสระเป็นสระอะไรครับสระอาเป็น ฮัมซะอลิฟอา ฮัมซะ กัสรอยา อิจะเป็นอะไรครับเป็นอีจากสระอีก็เป็นสระอีจากสระก็เป็นสระอาอลิฟดอมมะมันสระอุ เวลามีตัววาวก็จากอุเป็นอะไร อู แล้วท่านก็จะเจอแบบนี้ครับอลิฟก็คือสระอา ยาคือสระอะไรครับถ้ามีข้างนี้นะมีสระกัสรอนะก็เป็นอะไรอีถ้าวาวมีสระดอมมะก็เป็นอะไรอูอ้าวลองอ่าน ท่านจะสะกดก็ได้แต่เราเรียนมาแบบไม่สะกดใช่ไหมล่ะท่านก็ลองถ้าเป็นผู้ใหญ่นะท่านก็ดูว่าออ่าง ฮัมซาคืออะไรครับ มันก็คือเหมือนคล้ายๆอย่าไปบอกฮัมซาสะกดได้ฮอฮอนกคู่ก็เป็นฮอห้าไม่ใช่ฮัมซาก็คือมีเสียงออกเป็นเหมือนออ่างอาก็เป็นอะไรอา อีก็เป็นอะไร อี อูก็เป็นอะไรครับอู ทันไหม เอาช้าๆอีกทีหนึ่งนะครับ ฮัมซะ มีสระข้างบนอ่านว่า อะ แต่ภาษาอาหรับออกเสียงเป็นอา เวลามีอลิฟเปลี่ยนจากอาเป็นอะไร อา ฮัมซะเป็นอะไรครับอีเวลายาก็เป็นอะไร อี ฮัมซะอู เวลามีวาวก็เป็นอะไร อู อา อี อู เนี่ยคืออะไรครับนำ พยัญชนะภาษาอาหรับมาแล้วท่านคลายข้อสงสัยอย่างตั้งแต่เล่มที่หนึ่งที่ผมบอกว่า ฮัมซะกับอลีฟเนี่ยคนละตัว ฮัมซะคือตัวที่สะกด อาลีฟคืออักษรที่ถูกสะกดที่จะบ่งบอกว่าเขาเนี่ยคืออักษรเสียงยาว ฉะนั้น R E U อันนี้ตัวที่หนึ่งอ่ะท่านลองดู แล้วท่านก็จะนำในบทที่ที่ของอะไรครับในหน้าที่สี่ที่เป็นตัวติดใช่ไหมในเล่มที่หนึ่งเนี่ยนะที่หน้าสี่หรือหน้าห้าที่บอกว่า <coughs> เวลาบาตัวหน้าเป็นยังไง ยาตัวหลังเป็นยังไงวาวตัวหลังติดเป็นยังไงใช่ไหมครับ เราก็เอาบาเนี่ยที่เราเรียนบาบา ใช่ไหมครับบทที่หนึ่ง อาลิฟอาบาบาตาตาซาซาใช่ไหมครับดูสี่ตัวนี้ก่อนนะ อาลิฟเราฮัมซาฮัมซาอาบาบาตาตาซาซาเวลาเอาอาลิฟไปใส่ข้างหลังบาบาก็เป็นอะไรบาบา และยาเป็นอะไรครับบาบี จากบาบีเป็นบาบี บาบูมีวาเป็นบาบู ร้านก็อ่านรวมเป็นบา บี บู อาอีอู บาบีบู เอาตัวตา ท่านก็ต้องย้อนกลับมาตาตัวอะไรตัวเต่าตามีสระอาเป็นอะไรตา เวลาเอาลิฟเอาสระอาออกเอายาเอาลิฟมาบวกนะครับก็เป็นตาตาถ้าท่านจะสะกดตาอลิฟฟัตฮะตา ถ้าท่านไม่สะกดหรือท่านจะเรียกตามตัวตาตาอลิฟตาหรือตาอลิฟฟัตฮะตา ก็ได้แล้วเวลารวมกันก็คืออะไรตาตา ตาตี ตาตู ตาตีตู นะครับอ้าวซา ซาซาอลิฟซา ซาอลิฟฟัตฮะซาหรือท่านจะสะกดก่อนซาซาอลิฟซา แบบง่ายๆซาซียาซี ซาซูวาวซูเป็น ซาซีซู อ่ะ มาย้อนนะครับวันนี้เราเรียนสี่อักษรก่อนนะครับไปง่ายๆก่อนเพราะเราเพิ่งจะอะไรครับใช้ชีวิตเล่มหนึ่งจบไปและบางท่านก็ได้ทบทวนก็ขอเราส่งประทานความง่ายและฮิดายะห์นะครับอ่าอาลีฟฮัมซะ ฮัมซะถ้าแบบสะกดนะลองเรียนแบบสองแบบ ฮัมซะอาลีฟฟัตฮะอา ฮัมซะยากัสรออี ฮัมซะวาวดอมมะอู อาอีอู บาอาลีฟฟัตฮะบาบายากัสรอบีบาวาวดอมมะบู บาบีบู ตาอาลีฟฟัตฮะตา ตายากัสรอตี ตาวาวดอมมะตู ตาตีตู ซาอาลิฟฟัตฮะซา ซายากัสรอซี ซาวาวดอมมะซู ซาซีซูอันนี้แบบสะกด ถ้าเป็นผู้ใหญ่บอกฉันสะกดเรียกฟัตฮะกัสรอยากฉันขออย่างนี้เลย ฮัมซาอาลีฟอา ฮัมซายาอีฮัมซาวาอู อาอีอูถ้าท่านไม่ใส่สระท่านต้องจำว่าอาลีฟคู่กับอะไร อาอ่านว่าอา ฮัมซาคู่กับยาอ่านว่าอีเป็นอีฮัมซาอูคู่กับวาวเป็นอู บาบ้าคู่กับอาลีฟเป็น อ่าน บาบ้าคู่กับอาลีฟเป็น บา บาบี้คู่กับยาเป็น บีบาบูคู่กับวาวเป็นบู บาบีบู ตาต้าคู่กับอาลีฟเป็นตา ตาตี้คู่กับยาเป็นตี ตาตู้คู่กับวาวเป็น ตูอ่านรวมครับเป็นตาตีตู ซาซาอาลีฟซาออกเสียงบางนะตัวซา ซาซียาซีซาซูวาวซู ซาซีซูอ่านพร้อมกัน อาอีอู บาบีบู ตาตีตู ซาซีซูครับก็วันนี้เราพอแค่นี้นะครับแล้วท่านก็ทบทวนเดี๋ยวถ้าเราได้เราก็มาดูในตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของสิ่งที่ฝากไว้ก็คือท่านต้องทบทวนว่า บาเทียบเท่ากับตัวอะไรซาเทียบเท่ากับตัวอะไรแล้วยิมเนี่ยออกฟัตฮะก็คือเป็นยากแต่เดี๋ยวเวลาข้อเนี่ยมันไม่ค่านะครับเป็นข้อท่านต้องไม่ลืมตัวนี้นะคอเนี่ยมันไม่ค่าเป็นข้อรอเนี่ยมันไม่ล่าเป็นรอและเดี๋ยวเวลามาเจอกับอะไรครับอักษรเสียงยาวเนี่ยมันจะไม่ค่าเป็นคา เราก็ต้องไม่ลืมกฎนั้นนะครับมันจะเชื่อมโยงกันก็ขออัลเลาะห์ทรงประทานฮิดายะห์ความง่ายดายในการเรียนอัลกุรอานและขออัลเลาะห์ทรงตอบแทนผลบุญอภัยโทษให้กับครูบาอาจารย์ของเราครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์